สวัสดีครับ อยู่กับช่างพลคนกันเองนะครับใน channel YouTube ช่างพลคนกันเองนะครับ อย่าลืมฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับในคลิปที่แล้วนั้นผมพูดถึงการใส่สายกีตาร์กับลูกบิดแบบล็อกสายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มองเห็นว่าเอ๊ะลองมาแนะนำวิธีการใส่สายกับลูกบิดแบบธรรมดาหน่อยครับว่าเขาใส่กันยังไงเพราะเพราะเวลาลูกค้ามาเอากีตาร์มาซ่อมก็มีคำถามนี้บ่อยเหมือนกันนะครับว่าเอช่างควรจะเผื่อสายยังไงจะตัดสายหรือว่าจะพันให้มันได้สักกี่รอบนะครับมีวิธีวัดยังไงนะครับโอเควันนี้ผมมาแนะนำนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับกลับมาพบกันนะครับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงวิธีการใส่สายกับลูกบิดแบบธรรมดานะครับก็คือแบบไม่ล็อกสายนะครับเท่าที่ผมเห็นลูกบิดแบบไม่ล็อกสายเนี่ยน่าจะมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆนะครับอันนี้คือลักษณะแรกนะครับแกนลูกบิดเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับไม่มีกลไกในการล็อกสายนะครับไม่ว่าจะเป็นโปร่งหรือว่าเป็นไฟฟ้านะครับแกนประเภทแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นแกนแล้วก็เขาก็จะเจาะเจาะรูไปตรง center แกนมันนะครับทะลุไปอ่านี่แบบหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับอีกแบบนึงจะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ไม่ได้เจาะรูผ่านะครับแต่เป็นการผ่าผ่าแกนนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเจาะรูเจาะเป็นรูให้เราใส่สายเก็บปลายสายไว้ในแบบเก็บปลายสายไว้ในนี้นะครับอ่าลูกบิดชนิดนี้ก็จะมีความพิเศษหน่อยนะครับข้อดีของเขาก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ safety นะครับอ่าเวลาเรามาสัมผัสหรือมันโดนเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนปลายสายมันก็จะไม่เขาเรียกว่า safety เรานะครับแล้วก็ไม่ขีดไม่ข่วนกระเป๋าเราด้วยนะครับอ่าลูกบิดสองประเภทนี้ก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในการเว้นระยะหรือการเผื่อระยะอังสายนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีละตัวนะครับโอเคไปดูกันนะครับมาดูแบบแรกก่อนนะครับนะฮะอ่าผมพูดถึงความเหมาะสมนะครับการเผื่อระยะของสายนะครับอ่าความเหมาะสมว่าควรจะพันอยู่ในแกนสักกี่รอบนะครับความเหมาะสมมันน่าจะอยู่สักประมาณสักสองรอบนะครับไม่เกินสามรอบนะครับส่วนเหตุและผลว่าทำไมต้องเป็น สองถึงสาม รอบนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเหตุและผลในท้ายคลิปนะครับโอเคนะครับมาดูแบบแรกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแรกหรือแบบสองครับแบบสองก็คือแบบที่มันผ่าหัวนะครับอพอพันออกมาแล้วขดมันต้องอยู่ประมาณสักสองขดเหมือนกันเท่ากันนะครับแล้วมาดูนะครับว่าแบบนี้จะเว้นจะเขาเรียกว่าจะวัดระยะมันยังไงนะครับให้มันได้สักสองรอบนะครับนี่ครับตั้งหมุนรูลูกบิดนะครับเห็นไหมครับให้มันตรงไปตามแนวของคอนะครับแนวด้านยาวของคอนะครับแล้วก็สอดสายไปนะครับอ่าสอดสายดึงให้ตึงเลยนะครับอ่าเรากดหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะครับสายตรงนี้ล็อกกดหมุดไว้ด้านนี้นะครับแล้วดึงให้ตึงนะครับเห็นไหมครับพอดึงให้ตึงนะครับใช้มือจับ จิกที่บริเวณนัดนะครับนะแล้วดึงถอยมานะครับ ถอยมาประมาณหนึ่งช่วงเฟส อ่าจากนัดมาถึงเฟสหนึ่งนี่คือระยะที่พอดีนะครับ อ่าดึงให้สุดก่อนนะครับ ทุกสายทำแบบนี้นะครับ จากบริเวณนัดดึงถอยมานะครับหนึ่งช่วงเฟสจากนั้น หมุนได้เลยครับอ่าหมุนเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยาก mark ไว้หน่อยก็หักสายหักออกไปทางนอกตัวนะครับหักไปตึ๊บ mark ไว้อ่านี่คือระยะที่เราวัดได้ละ จากนั้นก็หมุน อ่าหมุนดูครับผมขออนุญาตใช้เครื่องมือ ทุ่นแรงนะครับ หมุนนะครับ ขดนะครับให้วิ่งลงครับให้ขดมันหมุนลง ลงมาใต้แกนนะครับ ลักษณะพัน ลงใต้แกนนะครับ หมุนไปครับระยะที่เหมาะสมนะครับที่ผมบอกมันควรจะอยู่สอง สองถึงสามขดเนี่ยอยู่สองขด อ่า เห็นไหมครับถ้าทำแบบนี้ครับทุกเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบิดอันนี้เขาเรียกว่าสองแถว หรือแม้แต่แถวเดียวนะครับให้วัดระยะอย่างนี้ เหมือนกันนะครับสำหรับลูกบิดที่ มีการสอดสายจากการเจาะทะลุตรงแกนนะครับ ลูกบิดชนิดนี้น่าจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกบิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่ล็อกสาย นะครับ สายอ่าสายจะทำให้ดูอีกหนึ่งสายนะครับ ดึงไม้ตึงเลยครับดึงไม้ตึง จับนี่นะครับเริ่มต้นจากนัดแล้วถอยลงมา หนึ่งช่วงเฟส นะครับ พอถอยได้หนึ่งช่วงเฟสละ หัก หักออกไปด้านนอกตัวนะครับอันนี้คือหักเข้ามาไปทางด้านนี้นะครับถ้าหักมามาด้านนี้นะครับ หักไปด้านนอกตัวหรือจะหักเข้ามาก็ได้นะครับได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าผมหักให้นี่เป็นการ mark ไว้นะครับว่าระยะมันได้ตรงนี้ละแล้วก็หมุน <laughs> ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนที่มันทำไมต้องเป็นสอง สักสองขดถึงสามขดอ่ามันมีเหตุผลนะครับอธิบายในเชิง ตรรกะได้นะครับโอเคมาดูนะครับนี่ นะครับ นอกจากความเหมาะสมมันไม่มีกฎนะครับไม่มีกฎว่ามันควรจะเป็นสักกี่ขดนะครับมันมีแต่ความเหมาะสมว่าทำไมมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายครับ เมื่อได้แล้วก็ตัดได้เลยครับตัดสายได้เลย อ่าอันนี้คือลูกบิดแบบแรกนะครับเดี๋ยวไปดูแบบสองกันนะครับมันมีการเว้นระยะที่แตกกันเผื่อระยะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับไปดูกัน นะครับกลับมาครับอันนี้เป็นแบบที่สองนะครับแบบที่ผ่า ตรงกลางแกนนะครับแล้วก็มีรู คราวนี้ ทำเหมือนกันนะครับคราวนี้เราไม่ได้ร้อยสายทะลุนะครับแต่เราก็วางสายประมาณนี้ หมุนแกนเหมือนกันครับตั้ง ให้เป็นแนวเดียว ไปทางยาวคอนะครับวางไว้อย่างนี้ แล้วเราก็จิกไว้นี้ครับวางให้แล้วดึงให้ตึงนะครับ คราวนี้การเผื่อระยะนะครับตรงนี้มันจะมีระยะที่เราต้องเผื่อเพราะว่า เราต้องลอด ต้องเสียบสายเข้ารูด้วยครับมันจะมีระยะเห็นไหมครับ มีอีกระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเราเผื่อ ดึงมาแค่ คราวนี้จะดึงมาแค่หนึ่งช่วงเฟสมันไม่พอนะครับ มันจะไม่พอสองรอบนะครับ ถ้าดึงนี้ ให้ดึงมา ให้ดึงมาเพิ่มอีก หนึ่งช่วงครึ่งเฟสนะครับนี่ครับครึ่ง เฟสครึ่งเรียกเฟสครึ่งนะไม่ถึงสองครับสองนี่ยาวไปนะครับ นะเอาใหม่นะครับ ถ้าเป็นลูกบิดประเภทนี้ครับแบบที่มีเก็บปลายสายได้นะครับเริ่มจากนัดเหมือนกันนะครับดึงมา ผ่านมาหนึ่งเฟสช่วงเฟสแล้วก็ผ่านมาอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพอนะครับ อ่าครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ โอเคจากนั้นได้ให้ตัด ตัดนี่เลยครับ เดี๋ยวนะ ผมหาอันนี้ก่อนครับ คีม โทษทีนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมคีมเอาไว้โอเคนะครับเอาใหม่นะครับ วางดึงสายให้ตึงนะครับ พอดึงตึงเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้พาดผ่านที่ร่องเสร็จไปเลยครับ จับไว้นะครับ มันตึงแล้ววันนี้คราวนี้เราก็เริ่มต้นจากนับเหมือนกันดึงถอยมา หนึ่งเฟสแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง นี่คือระยะที่ได้แล้วนะครับ อ่ามือเราจับไว้ตรงนี้ ตัดได้เลยนะครับ ตัดนี้ อ่า ส่วนใหญ่ลูกบิดที่ผ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ลอดเก็บปลายสายเงี้ย จะเป็นลูกบิดทรงวินเทจนะครับ อ่าพอได้ปุ๊บเนี่ยเราจะ กดมันลงอย่างนี้กดสายลงนี้แล้วก็พันครับ เครื่องชุนแรงก่อนครับ <laughs> โอเคครับดูครับมันจะได้ประมาณสองรอบ เหมือนกันนะครับ สองสักสองขดเขาเรียก พันลงให้มันเป็นขดไล่ลงด้านล่างนะครับ อ่านะครับ เหมือนกันไหมครับ อ่าสวยงามเลยใช่ไหมครับโอเค ดูอีกหนึ่งเส้นนะครับดูอีก ทำให้ดูอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตั้ง หัวผ่ามันไปทาง แนวเดียวกับคอนะครับด้านใหญ่ของคอนี่ครับ ดึงให้ตึงครับเอาสายวางไว้ที่ร่อง นะครับ จับที่นัด ดึงมาหนึ่งช่วงเฟสครึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่งช่วงเฟสครึ่งตัวทีนะครับ ผมถ่ายทำอยู่คนเดียว จับ ครึ่งนะครับครึ่งแล้วก็ ตัด ปุ๊บ เสียบสาย ลงที่รูนะครับ นี่ข้อดีของอันนี้ก็ safety ได้ดีนะครับ เวลาใส่กีตาร์ใส่กระเป๋าแล้ว ปลายสายมันไม่ไปขีดไปข่วนกระเป๋าขาดนะครับ อ่า นะครับ สวยงามไหมครับ นี่คือตึงพอดี
เป็นไงบ้างครับสำหรับการใส่สายกีตาร์กับลูกบิดแบบธรรมดาครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ <laughs> อ่าเมื่อเพื่อนๆทราบวิธีการวัดระยะแล้วก็ลองไปนะครับ ลองเอาไปทำกับกีตาร์ตัวเองนะครับ เวลาใส่สายกีตาร์นะครับอ่าคราวนี้มาดูนะครับ เหตุว่าทำไมมันจะต้อง สองรอบนะครับ จริงๆแล้วมันเรื่องพวกนี้มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์นะครับ ไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับ เราจะพันสักกี่รอบก็ได้ครับ ก็ขอให้ เขาเรียกว่าขอให้มันตั้งสายได้อยู่นะครับอ่าแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องความเหมาะสมนะครับอ่ะผมมาให้ดูนะครับว่า หากเพื่อนๆสังเกตนะครับ ดูดีๆครับ ไอแกนลูกบิดเห็นไหมครับ มองเห็นไหมนะแกนลูกบิดนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นทรงเอวคอร์ดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะไม่ใช่ทรงเป็นเป็นแท่งธรรมดานะครับ มันจะคล้ายๆเอวคอร์ดนะครับ เป็นรูปเอวนะครับ อ่าฮะ แล้วเขาก็จะเจาะ รูไว้ตรงเอวนะครับ ซึ่งเป็น center มันนะครับ อ่า การเจาะรูเนี่ยมันเป็นเหตุผลว่า เขาเรียกว่าเขาได้ทำที่ยึดที่ล็อกมาให้แล้วนะครับ พอสายลอดเข้ามาแล้วก็พันได้หนึ่งรอบเนี่ย มันเกิดที่ยึดเหนี่ยวแล้ว มันเกิดที่ยึดที่ล็อกแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วความจำเป็นที่จะต้องทำหลายรอบเนี่ยมันมีความจำเป็นแล้วนะครับ อ่า ถามว่าพันหลายรอบได้ได้ครับ แต่ข้อเสียของการพันหลายรอบเนี่ย กว่าที่สายมันจะตึงจะรั้งได้ที่นะครับ มันทำให้เราตั้งสายกว่าจะกว่าจะอยู่นานนะครับ มันต้องใช้เวลาในการหายืดนะครับเขาเรียกว่าโอเค หากเราพันแค่ประมาณสักสองรอบเนี่ยสบายเลยครับ สายมันก็เข้าที่เร็วข้อดีเขานะครับ แล้วก็ข้อเสียของการพันสายหลายรอบ บางทีผมเห็นเพื่อนๆพันมาในทบไปทบมาพับทับไปทับมา การพันอย่างนี้นะครับ มันทำให้เขาเรียกว่า สายมันมีโอกาสที่จะเกิดการเขาเรียกมันกดทับ พอกดทับสายมันก็ปิ้นก็บิดได้ มันอาจจะขาดกลางกลางทางได้นะครับอ่าฮะแล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมต้องพัน พันแล้วให้รอบมันไต่ลงข้างล่างนะครับอ่าหากเราพันรอบแล้วให้มันหมุนวนขึ้นไปข้างบนนะครับบนแกนนะครับ มันจะเกิด มันจะเกิดเขาเรียกว่าแรงดึงเยอะนะครับทำให้แกนลูกบิดเนี่ยล้มได้อ่าแกนลูกบิดเราก็อาจจะเขาเรียกว่ามันจะทำให้ฟันเฟืองข้างในเนี่ย มันพังง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากอยากอยากจะพันสักสามรอบสี่รอบก็ขอให้มันไต่ลงข้างล่างนะครับ อ่าไต่ไปที่ฐานนะครับ ฐานมันก็จะมีความแข็งแรงกว่านะครับอ่า แต่ถ้าพันสักสองรอบเนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้ามันอยู่สองรอบเนี่ย มันจะอยู่ center ตรงเอวคอร์ดพอดีนะครับแน่จุดดึงมันจะพอดีนะครับ อ่าเป็นเหตุผลง่ายๆนะครับ นอกจาก เขาเรียกว่านอกจากสายมันจะเข้าที่ได้เร็วแล้วเราตั้งแล้วมันก็อยู่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ สายเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสายมันก็ลดอาการขาดได้ด้วยครับอ่าฮะโอเคครับเพื่อนๆครับเหตุผลมันแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคแล้วลองเอาไปดูกันนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างพลด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูนะครับไม่มีคนดูช่างพลก็ไม่รู้จะทำให้ใคร <laughs> เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ หรือว่าเลขคอมเมนต์มานะครับ อยากให้ผมมาสาธิตเรื่องอะไรให้ดูเกี่ยวกับกีตาร์นะครับ เรามาเขาเรียกว่าผมไม่ได้เจตนาที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรอกนะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในสารระบบที่เวลาเพื่อนๆ search มาอ๋ออย่างน้อยเป็นทางเลือกหนึ่ง เป็นข้อมูลแหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่จะอ่าเป็นการแบ่งปันให้วงการเขาเรียกว่าวงการนักโมนักซ่อมกีตาร์บ้านเรานะครับ <laughs> โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างพลด้วยนะครับ กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วมาเจอกันครับ ช่างพลคนกันเองครับ สวัสดีครับ <laughs>